มีแต่พวก
เปิดกล้องมาก็เห็นคนหน่อยอาบน้ำ กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีจ้า
สบายดีอ่ะปะลุง
สบายดีปะลุง คนน้อยอาบน้ำนี่ก็ซ้ำบอกนี่ก็ซ้ำ
สบายดีเบิร์ดสมองสุบอน สบายดียามเช้าเช้าพี่น้อง วันนี้ก็มาพบมาพอกับเฮาคือเก่าในช่องสาวหล้า บ้านนาคลิปนี้เฮาก็ หาหน่อไม้มาอีกเลยพี่น้องเอ้ย โว้ย
บาเด้เพนางค่ะบาเด้ป่าดง
นั่นแหละ ไอเตี้ยเด้
โว้ย น้องเบิ้ลมาเขากล้องทางหนาวับเลย
เตี้ยเด้ไปใช่เลย เมื่อไหร่บ่
ไปหาหน่อไม้กับน้องเบิ้ลกับน้องกัน อันนี้หน่อไม้ที่เฮาไปหามื้อนี้ โอ้ยแล้วก็หน่อไม้ในกอ
เตี้ยกับแดนเมื่อแล้ว
ของสวานำ น้องเบิ้ลก็สิปอกบ่นะลูก หามาแกงอยู่เฮือนสวา คือเก่าพี่น้องเอ้ย แกงซุ่มกัน
มานามานา
มันจังสิแซ่บ
หนาวบ่
เบิ้ลบอกเป็นติลูก หืม
ติ๊งติ๊งติ๊ง ฮันเดฮันเดฮันเดไปเลย
เพลงเพลง
หืม
เพลงเพลง
สูตรหลุดไปเลยข้างหลังหน่อย
ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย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 มึงแน่อันนี้นะโตขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
จะโตอีหยังโตขี้ดื้อคือดอกก็ดิอันนี้ น่ะ บ่ได้ใจ บ่ได้ใจลูกตึงลูกตึงลูกหืม
นี่คือเกียรติเนี่ย
แกบอกคือว่าจับ พายเสกตามา
ต้นดูต้นดูอาบน้ำอ่ะอ่ะ
อืออย่าห้องตีเลย อือเสียงสึกวุ่นวายเหลือเกินพี่น้องเอ้ยจะร้อนวุ่นวายขอโทษขออภัยหลายๆมีแต่ผู้ดื้อ มึงสิบอกอยู่นะไหม จะเอาตีนใส่ปากแม่ละบัดนี้ กูเอาเงินซื้อขนมให้แบบนี้นะ
เทกินได้ไหม
ขอก่อน ขอเงินก่อน
ไปกินกินเด่นนะไปที่กิน
บ่ขอก็บ่ให้
ลุกมาประเทศน้ำสีน้ำอีดอก
อืม
จะไปใช้เลย
เอาไป
นี่จะได้ปอกหน่อไม้นะตอกอยู่บ่อันนี้
ฮะ
เอาเบิ้ลเอาไปน้องมึงนี่
เนี่ย
เอออุ้มไปผูกกงมึงแล้วไม่ใหญ่ผู
ไปเสื่อม
ไป ปอกแล้วได้ไล่เติบเลยพี่น้อง มีแต่อันงามๆ
ให้ตีมันแล้วมันบักหลาย
ปอก ปอกโต๊ะปอกแล้วโต๊ะหัวปอกแล้วก็
เอาไปก่อนจังเมื่อ
อันนี้กำลังเริ่มเกาะเกิดอันนี้มัน
ยังไรแต่ เอามีดมาหน่อยติ
โอ้ยผัดเอาหนองไปปลาไว้ช่วงเตียงตกหน่อยสิว่าได้เนาะ
<laughs> น้องเบิร์ดเอาพากินไปถิ่มแล้ว
โอ้ย
วินผู้อันบอกเป็นพระเจ้าปีจะรออยู่
เออ
หน่อกำลังเริ่มโป่ง
ค่ะอันตรายคุณ
มึง ปอกนะไหมเอา
เอามาวิน จังเหม็นยังน้อยหนึ่งกับบาทไม่เรียกเหมือนแง่ไม่ได้ บอกเลยปาดลงปาดลง
วินบ่ต้องปาดเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิปาดเอง
เอามามา บอกโลด
ยังไงปืน โอ้เด่นว่าก็ได้อันนี้มันกินบ่ได้
ให้เอาลง
ตัวคล้ายๆ
จะมาห่อนแท้
เอา
บักหลาแล้วหนังบังหมู่อยู่ผู้ไปหนังนะผู้
หนอมัน
หนังน้ำแม่
หนอตู
ความกำลังอยากออกตูดเด้ มันกำลังหันมันหักแหงน้ำหมอผลบ่ลงแห้ง
เป็นอย่างไรนี่หมด
ห่อนจะเหลือเกิน
เจอผู้ไปใช้เหรอวะ
มันจะไปตากต้ม
น้องใหม่คือเป็นอะไร
มันจะได้
อันนี้ของเล่นครับ อืม ปลงปลง
แม่มีคนฮักแหละแล้วป่งใหม่บ่ อืม ที่เป็นอย่างไร
ตัวนี้ใหญ่ ของไผใหญ่
ปาติ ได้หลายช่องก็ซ้ำว่าซั่น <laughs> เปิดคลิปขึ้นมาอันเห็นนั่น
สองกับสาม
ช่องก็ซ้ำเลยหน่อไม้โพดโพว่าซั่นได้หลาย
น่ะกาบมัน
สุดๆมีฮอนแมงจุจิพี่น้อง
มีหอดกาบมันนำบักหลาย
แมงจุจิเฮาก็สิเอาใส่แกงหน่อไม้คือกัน
บุญ
ตัวนี้น้องสลายกับน้องกาดนั่น
บุ
เป็นคนผ่า
ญ
อันใหญ่มันก็ผ่า ตัวนี้อันน้อยมันยังทะเลเลือกเอาแล้ว
หักครึ่งลงตอนตัวนี้หักครึ่ง
เบิ่งไปเบิ่งมาว่าสองกับสามเหลือในกระตาเหลือแต่แต่แหนงบากใหญ่
ยังหน่อยปอกหมดแหละ
แหนงน้อยพอ <laughs> แหนงใหญ่ไม่ให้แม่พากินปอ
แหนงไหนนอแหนงนี่บักใหญ่ๆผัดมาให้แม่พากินปอกบาดนี้
แหนงน้อยๆพากันปอกเบิดบ่
โอ้ ยังเหมือนสงสาร
<laughs> แนวแกงหน่อไม้เครื่องแกงหน่อไม้อีกสองถุง หน่อไม้ก็สองกับสามเหมาะสมกันอยู่ สิกินบ่
ซื้อไว้ซื้อไว้แต่มันชื่น
ซื้อไว้แต่มื้อซืนนี่
ตัวนี้หักกระซื้อ
ซื้อไว้ถาหน่อไม้น่ะบ่ได้ไปหา แต่ ของ ของเฮาน่ะซื้อไปหาหน่อไม้เลยรถตลาดแล่นไปขางกอไผ่เฮาก็ซื้ออยู่ขางกอไผ่เลย
สิแกงเฮ็ดนะมันบ่มียานางก็เลยซื้อไว้
อือ
มันบ่มี
ปอกนะแม่วิน
บ่นะบ่ดังๆน้องตื่นแล้ว เอาน้องหนูได้บาทนี้
เป็นตาแซ่บอยู่อันผู้จักหน่อไม้ก็จักตอนนะได้ปาดคุโลคะเลอยู่
แซ่บเลยเนี่ย้
โอ ยเบิ่งดูพี่น้องแนวนี้ก็เอาพี่น้อง
<laughs> น้ำไก่บ่
เฮานี่แหละเอา
เฮานี่เลยเอาสุดท้ายมีน้องกัน
เบิ่งในกูอ่ะ
เฮาบ่ได้เอาอีแม่อันนี้นะ
อืม
อืม
ใจสิฮู้จักมีแต่แดงน้อยๆมีแต่ว่าแม่เอา
อืม
ตอนไปหาเนี่ยน้อยๆแน่ๆเก็บเรียบ
ประมาณแหละติ
บูน
ตอนมาแล้วว่าผู้นั้นผู้นี้เนาะ
จักไปไปหากันอยู่สามคนไหมลูก
บักเบิ้นบ่ <laughs> แหนงแหนงน้อยๆ
เบิ่นก็เบิ่นตัวน้อยเฮ้ยเนาะ
มาเปิดถุงเครื่องแกงหน่อไม้มาเบิ่งนำกันพี่น้องมีอิหยังแหน่เออ หมักบวบ ว้าเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูคือสีหลายๆเนี่ยนะเดี๋ยว
แม่
ว้าว
น้ำ
ปุ่มใหญ่อันนี้นะน้ำนะเด้ลูก อ๋อ นั้นน้ำนะในแคมพา
อยากกิน
อ๋อมีหมูบวบหลายว่ะ อันสลามอัน สลามใบอัน ใบบักอือ
ไม่มันคือสลาม
ผักกะแยงกับผักกะแยง
มึงบ่มีเบียกนะคะแหละ
ตั้งแต่ปีใด
จะมาบีบแต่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 อยู่หรอบ่ ฮะ
อาจจะไปตึกแฮ
มึงก็ไปบีบให้แต่มึงยังอยู่ไร
อัน เฮ็ดที่ละลายเนี่ยมื้อนี้หากบ่มีเห็ดนางฟ้าเด้มีแต่เห็ดอัน เห็ดหูหนู
อืมน้อง
หนู หนูบ่นี่แม่
เฮ็ดหูบ้าน
คือหูบักหล่ะนี่ นี่หูหนูคือกันเลยนี่
ปอกเปลือกมันนี่
บ่
หูคน
ปาดใส่ลูก
มีหูคน
หูคน มักอื้อหากว่ามียังยังมีอยู่เอาใส่อีกก็เอา
รู้
ไปเอามาเด้อเว้ย
ไปเอาไปเออปึกเอาให้
เอามาให้นอนหน่อย
เอาอย่าง
มักอื้ออยู่เฮือนครัวบ่ลูกหล่ะอยู่ในหลังตู้นะ
นี่มันอื้อ มันขึ้นกลัวอยู่ไปล้างตู้นะ
เป็นหน่วยนะ
มันมีเพียงหนึ่งมันมีเพียงหนึ่งไปเอาไว้
ไปไปเอาไป
เอาเพื่อนมา
เออ
เออ
เอาเพียงเอาเพียงหนึ่งมาเลย
เอาเพื่องหนึ่ง อันนี้ก็บ่ได้กินหยังดอกอันนี้นะจะสิได้กินอีช่างมันแก่ๆซะ
หยอดมัน
หยอดแต่ปีเลย เก็บมาหามือเลยยังได้ขายอยู่
ไม่ขโมยซื้อเมีย
อืม ยินน้ำเรียบร้อยเลยแหละน้ำใหม่ก็ได้ คือได้น้อยแค่บัดตอนสิแกงบะ
หมอหนึ่ง
แกงเองคือเก่ามันยังเหมือนบ่อยู่ ตำข้าวเบื่อเรียบร้อย เบิ่งผู้เฮ็ดให้ก็ได้ เฮ็ดกับผักก็ใส่นำกันเลย
มันจะเป็นอีหยัง
เอาผักใส่กับเฮ็ดเอาลงก่อนเลยบ่ เอาเฮ็ดใส่ก่อน
บัวมาบัวก็เป็นน้ำมึงแล้วลง
ก็เอาเฮ็ดนี่แหละลงมันจึงสิสุก ลิง ลิงเนี่ยพอขึ้นมา หาเองเฮ็ดเองแซ่บเองบ่ จักสิแซ่บบ่แซ่บแซ่บบ่แซ่บกินคือเก่าหั่นแหละเนาะ ยังไงพี่น้องแกงหน่อไม้หรือแกงมื้ออื้อแกงเพียงแกงเห็ด ใส่ลูกโดดนำ จักลูกโดดหรือแม่สิโดดแล้วบ่ฮู้ผู้ใดกินกับผู้นั้นแหละสิโดด เสียทีแต่บ่มีผักขาเนาะ เกือบเต็มหม้อ ส่วนผสมยังบ่ทันได้ใส่เบิดพี่น้องเอ้ย ยังเหลือหมกบวบเลยก็ยอดหมกอื้อ ผักขะแยง ถ้าเอาลงทีหลัง อืม หม้อกำลังฝด เอาส่วนผสมทั้งหมดลงไป คนเกือบบ่ได้บาด อือฮึ ขุนโพดบ่จักเหงา <laughs> เต็มหม้อพอดีพี่น้องเอ้ย ว่าติเฮาบ่ได้ใส่น้ำเลย ใส่น้ำน้อยเดียว หน่อไม้สดๆ อือฮึ อืมอืมอ้ายว้ายว้ายแซ่บไปแซ่บไปรู้ให้ซิมก็บ่ซิม
วาย
ป๊อดติก็เป็นรสหมอพี่น้องเอ้ย จักแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้จักพามาพร้อมให้แกงพร้อม
แซ่บเลย สบายดีอีกรอบอีกเทื่อจ้ะพี่น้อง
เอาเอา ตัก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 หิวแล้ว
ตักนะกระซ้ำหนึ่งไม่ได้ตักน้อยนะตักกระซ้ำหนึ่ง
อันแนวใส่ก็เป็นกระซ้ำพี่น้องเอ้ย อืมดิ้นดึกๆอยู่ทำไมสดโพดสดโพ
ใช่เหรอ
สดโพดสดโพสะที่ดึกๆอยู่
อืมโทษตักกับหวดน้ำอีก
ติ ตักกะเห็ดเหียเห็ดถ้วย
ตักแม่นหายอยู่บ่สองเสี่ยวนะ เอาถ้วยมาตักให้ลุงกลมนะ
ตักมือให้พ่อน้องกันอยู่เฮือนนำเพิ่นบ่มากินเพิ่น ยังเฮ็ดเวียกบ่แล้วก็เลยว่าแบ่งมาให้กินได้เด้อซะ ไปหาเทื่อใดก็พากันกินเบิดบ่ได้แบ่งมาให้กินจักเทื่อ <laughs> แบ่งไม่ให้แม่ยายเมือนนำแม่ยายเมือนไปหาเลาะพอพอ
พ่อบ่ละ ไปหาหลอกโคก
อืมพี่น้องเอ้ยโพดโพดสด ผู้วินน่ะสิบ่ได้กินนำเฮามานั่งเผายันบ่ได้กินพี่น้อง <laughs> โอ้ยไปแต่กะบาปหลานข่อย อืม
ตัก
ตัก
เดียวเลยเนาะ
ตักไปตักมาสิเบิดเลยเองทันเลยกินซ้ำโอแล้ววิน ตักไม่ให้มีเหมือนกับถ้วยหนึ่ง
ตักกินอีก เด็กหน่อยเอาผ้าหนึ่งลูก
ตัก ตักกินอีกก็สองถ้วยสามถ้วยโอ้ย
ผ้าตัวเนาะ
รวมแล้วหลายถ้วยพี่น้องเอ้ยของสมเต็มหม้อแหละ สำหรับคลิปนี้เราก็สิได้จบสำนี้นะพี่น้อง ตามกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้อง สบายดีสบายดี